นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ BN นั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะโบกัสนะคะอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาร่วม Happy Birthday นะคะกับน้อง Nest AF9 นะคะ โอ้วันนี้เราอยู่กับแฟนคลับได้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวขอแฟนคลับตัวแทนอวยพรอวยพรอวยพรให้กับน้องเนสหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ามันเกิดน้องเนสเนี่ยเพิ่งผ่านมาอะไรอย่างนี้
ได้ค่ะ วันคล้ายวันเกิดน้องเนส 15 พฤศจิกา36 นี้นะคะ ขอให้น้องเนส แข็งแรงและอยู่ในทูอีก 5 ปี ขอให้น้องเนสมีงานทุกวันทุกวันทุกวัน และเป็นให้เป็นที่รักของแฟนคลับโดยเฉพาะไบร์ทนะคะ ทุกคนชอบไหมคะ ทุกคนชอบไหม นะคะ และเช่นกันก็ขอให้ไบร์ทมีเซอร์ไพรส์ให้กับเนสในการ รักเนสให้มากๆ ยิ่งกว่าเนสรักไบร์ทนะคะขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะคะเราก็มาร่วมทำบุญกันความสนุกของการ Happy Birthday น้องเนสจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปตามชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ น้องเนสน้องเนส
ตะลึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึง โอเคเค้กเลี้ยงอะไร น้องๆที่มาแล้วนั่งที่โต๊ะเลยนะครับนั่งที่โต๊ะเลย
ทุกคนนะคะ พี่เนส AF9 นะคะผมก็ งานวันเกิดพี่เนสเองก็เลยมาเลี้ยงวันเกิดที่นี่นะคะแล้วก็มีขนมแล้วก็อาหารอร่อยๆมาฝากน้องในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้น้องๆรับประทานอาหารอย่างอร่อยๆนะคะ แล้วก็สนุกสนานกันนะคะ โอเค
ที่ได้มีเมตตาจิตนะครับนำอาหารมาจัดเลี้ยงให้แก่พวกกระผมในครั้งนี้ครับพวกกระผมก็ไม่มีสิ่งอื่นใดตอบแทนพระคุณของท่านครับ นอกจากการจะทำตนเป็นคนดีและการตั้งใจเรียนครับ สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงช่วยดลบันดาลให้ท่าน ขอจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอด
น้องๆเขาได้รับประทานอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็ อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดีโอเคนะคะ เห็นแล้วดีใจมาก ปลาบปลื้มมากเพราะว่าเกิดมาครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยมาเลี้ยงงานวันเกิดแบบโดยที่แบบว่า มาได้ทำบุญด้วยอย่างนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ นี่คือกล่องบริษัทให้น้องๆนะคะ ทุกคนนอกจากจะใจดีแล้วยังใจบุญนะคะ นอกจากจะสวยหล่อยังใจบุญอีกต่างหากค่ะ ขอให้เงินทองที่ทุกคนเอามาใส่ในกล่องนี้นะคะ กลับไปเป็น2-3 เท่าเลยค่ะ ให้เงินร้อยให้ได้กลับไป1,000 2,000 3,000 4,000ถึงเป็นแสนเลย
เอาอีกแป๊บ
ได้ค่ะ
ไปถ่ายกันเร็ว เนสหันของเนสออกมาให้มันคู่กันอ่ะ เดี๋ยว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเนส Happy Birthday ก่อนเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ตามมานานแล้ววันนี้นะ
ใช่
วันนี้ก็พี่อวยพรกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆสวยๆแล้วกันนะคะ
สาธุโอเค
เป็นไงบ้างวันนี้วันเกิดนะคะ
ก็เอ้าใช่วันนี้มาทำบุญเลี้ยงฉลองใช่ไหมคะ
เอ้ยวันเกิดวันที่ 15 ใช่
ก็หูยดีใจแบบไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ ตอนแรกก็คือที่บอกไว้ก็แบบคิดว่าจะมาเลี้ยงอาหารน้องๆ แล้วก็มีคนแบบมา ก็คือไม่คิดว่าจะมาเยอะก็คือเมื่อกี้เดินเข้ามายังถามเลยว่ามางานในทั้งหมดเลยเหรอคะเขาว่าใช่กันรู้สึกว่าโอ้โหดีใจมาก
ใช่ อยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับหน่อยไหมวันนี้เขามากันเยอะมากจริงๆอะไรอย่างงี้
ใช่ ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ ร่วมมาเสียสละเวลามางานในวันนี้นะคะ ก็มาร่วมทำบุญกับเนสด้วย แล้วก็มาให้กำลังใจเนสนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจตลอดนะคะ แล้วก็ที่คอยยืนเคียงข้างตลอดไม่ว่าเนสจะทำผิดอะไรไปบ้างก็ยังให้อภัย แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ขอบคุณนะคะ รักเนส รักเนส ขอบคุณค่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบนะเป็นยังไงบ้างแฟนคลับเขาปลื้มเราขนาดนี้อะไรอย่างงี้รู้สึก คนตั้งแต่ออกจากบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนแรกเนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีเยอะเพราะว่าอะไรนะคะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะส่วนมากเนี่ยหลังจากที่ดู
ค่ะ
AF มานานเนี่ยก็ แฟนคลับผู้ชายเขาจะเยอะแล้วพอเราแบบมาเห็นแฟนคลับเราเนี่ยมีเท่านี้เราแบบมีรู้สึกว่าเกินกว่าที่เราแบบคาดไว้อะค่ะก็ถือว่าดีใจมากที่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบ
เหมือนเรียกได้ว่าเราเป็นกระแสคู่จิ้นที่แรงมากๆเลย BN กับไบรท์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะก็
เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ลงตัวมากๆด้วยรู้สึกไงบ้างไหมคะ
โอ้โห ก็รู้สึกดีใจที่เขาคอยเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนดีกว่าใช่ค่ะใช่
อย่างวันเกิดที่ผ่านมาน้องไบรท์ Happy Birthday ยังคะ
อ๋อ Happy Birthday พร้อมๆกับแฟนคลับทุกคน
ไบรท์แอบให้อะไรเป็นของขวัญพิเศษเราไหมี
ก็ม การ์ดค่ะแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆแหละ
เป็นการอวยพรเล็กๆน้อย่ๆมีข้อความ
ใช ใช่ค่ะ
message อะไรมาหาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ <laughs> ก็เป็นการ์ดเนี่ยค่ะใช่ทำขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้
ค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ
ใช่ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปทำบุญค่ะใช
อย่างวันเกิด่เราให้อะไรกับของขวัญเป็นกับตัวเราบ้างวันเกิด
ก็ของเนสก็ล้างเท้าคุณแม่ค่ะแล้วก็ให้พวงมาลัยด้วยใช่เพราะว่าถือว่าวันนี้วันที่15ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่คุณแม่เป็นคนให้กำเนิดมา
ค่ะ
ใช่วันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เนสควรจะแบบให้อะไรแม่บ้าง
ค่ะนะคะตอนนี้ออกจากบ้านมาก็มีซิงเกิลของตัวเองเพลงแห่งหัวใจ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้หลายๆคนกำลังรอ MV น้องอยู่
รอ MV ใช่ไหมคะรอเพลงที่จะปล่อยก่อนดีกว่า <laughs> เพราะเพลงยังไม่ปล่อยใช่ไหมคะก็รอไปก่อนอีกอึดใจเท่านั้นเองก็เดี๋ยวรอไปอีกนิดนึงแล้วก็จะมี MV ตามมา
ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอไปก่อนละกันเดี๋ยวฟังเพลงของคนอื่นไปก่อนที่เขาออกมานะคะใช่พอทุกเพลงรับรองว่า12เพลงเนี่ยพอทุกเพลงแน่นอนใช่จ้ะ
ตอนนี้เนี่ยอยากให้พูดถึงแฟนคลับ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดบ้างที่เขาแบบตามเราในทีวีพูลเยอะมากน้องเนส
อ๋ อค่ะก็ สำหรับใครที่ไม่ได้มาในวันนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเอาบุญไปฝากทุกๆ คนเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจมาตลอดนะจ๊ะชาวต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปเจอกันนะคะ
ขออนุญาตถามข่าวนิดนึงหลายๆคนเขาก็ยังเชียร์กับเรากับน้องไบร์ทอยู่เราว่ายังไงบ้างกับข่าวกระแสตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ อ๋อข่าวกระแสตรงนี้ก็
น่ารักน่ารักไป
<laughs> เป็นเพื่อนกันใช่เป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่า
ค่ะ เป็นคู่จิ้นที่สนิทกันดีกว่า
ใช่เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะใช่ก็ช่วงนี้ก็
คุยไลน์กันทักทายกันบ่อยๆ
ปกติตามเพื่อนเอฟที่เขาแบบจับกลุ่มกัน
ค่ะ กดไลค์อินสตาแกรมกันอะไร
<laughs> ใช่เป็นชีวิตปกติ
ค่ะ
ทั่วไปนี่แหละใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นขอเป็นเพื่อนสนิทกันดีกว่าคู่จิ้นกันน่ารักน่ารัก
ใช่เพราะตอนนี้ก็ทำงานเพราะว่าเพิ่งออกมาจากบ้านไม่กี่เดือนใช่ไหมคะก็มีผลงานเพลงแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีก่อนดีกว่าแล้วก็เตรียมเรื่องเรียนปีหน้าด้วยค่ะใช่ตอนนี้ก็ขอเน้นโฟกัส2เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องเพื่อนโอเค
ค่ะ ค่ะ ปีหน้ากะเรียนที่ไหนคะน้องเนส
ก็ยังดูไว้อยู่ค่ะก็กะจะเอาแบบว่าให้ไปได้ทั้งสองอย่างทั้งการเรียนแล้วก็การวงการบันเทิงการด้านเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าไม่อยากจะเสียอะไรหนึ่งไปให้ควบคู่กันไปอย่างสวยงามที่สุด
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากให้ขอบคุณทุกคนหน่อยแล้วกันเนาะวันนี้
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่วันนี้มา
แล้วก็ฝากเพลงฝากผลงานด้วย
ใช่มางานในวันนี้นะคะก็ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะติดธุระอาจจะมาไม่ได้แต่ก็ยังไงก็งานหน้าก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยโอเคถือฝากเลยละกันมินิคอนเสิร์ตนะคะใครยังไม่มีบัตรมินิคอนเสิร์ตเซต B ต้องไปหาซื้อนะคะเย้โอเคเชื่อว่าทุกคนมีแล้วใช่ไหมคะดูเซต A นะคะแล้วต้องดูเซต B ต่อค่ะเพราะว่ามันเป็นเชื่อมกันใช่แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับเพลงแห่งหัวใจของเนสนะคะใช
ค่ะ เพลงแห่งหัวใจนะคะ ติดตามได้นะคะ
่ ติดตามได้นะคะไงก็ขอขอบคุณพี่โบกัสแล้วก็พี่ๆทีมงานทีวีพูลนะคะแฟนๆทีวีพูลที่เป็นกำลังใจให้เนสด้วยละกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตก่อนนะคะ น่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีจ้าจ๋าด้วย งั้นเราขอมอบจ้าจ๋าให้น้องเนสเลยแล้วกันนะครับ Happy birthday to you Happy birthday ไม่ต้องเป่า โอเคครับและสุดท้ายของวันนี้นะครับสุดท้ายเรามีเซอร์ไพรส์สุดท้าย
ก็ไอ้ยัง19 ปีนะ เก่งรักเยอะๆนะมีแบบเพิ่มขึ้นทุกปีเลยแล้วก็ มีงานเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ ก็ รักแกเว้ย
แล้วก็ของขวัญวันเกิดมาให้
จะให้อ่านออกสื่อเลยเหรอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องเนสด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Happy Birthday ด้วยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ก็อยากจะบอกว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ <laughs> อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย
อืม ใช่
ค่ะ วันนี้มาทำบุญวันเกิดที่นี่ทำไมเลือกที่นี่คะ
ใช่แล้วค่ะ ก็
บ้านเด็กชาย
เพราะว่าเห็นในทีวีแล้วก็แบบนึกถึงเนทมีน้องชายโอ
ค่ะ อุ้ย
้ย
ปาติโท
เนทปาติโทค่ะเนทก็มีน้องชายด้วย แล้วก็นึกถึงเด็กผู้ชายที่แบบ
ค่ะ อ่า
กำลังวัยกำลังโตอย่างนี้อยากมีอุปกรณ์การเรียนอยากกินอาหารอร่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาฉลองในวันนี้แล้วก็มาร่วมทำบุญด้วย มีกับข้าวขนมมาให้น้องๆแล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนมาให้ด้วย
ค่ะ ค่ะมาเลี้ยงอาหารเย็นเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะปกตินี่เขาเลี้ยงอาหารกลางวันหนูเลี้ยงอาหารเย็น
หนูเรียกอาหารเย็นค่ะ ใช
อ๋อ่ ค่ะแล้วเป็นไงคะวันนี้แฟนคลับเขาข้างเลย
อืมตอนแรกก็ ก้าวเข้ามาใช่ไหมคะ ตอนแรกเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วก็ว่ามาเยอะแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ก้าวมาข้างในยังนั่งเต็มโต๊ะอีกค่ะนี่ก็เลยว่า
อ๋อ
มางานเนสใช่ไหมคะเขาเลยว่าใช่เนสโอ้โหรู้สึกว่าโอ้วันนี้ทำไมมาเยอะแล้วรู้สึกดีใจมากที่แบบไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใช่นึกถึงภาพบรรยากาศที่อยู่ทันเดอร์โดมอิมแพคขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห
ดีใจมาก
ปลื้มปิ่มไหมคะเป็นปีที่ 19ที่แบบคนเยอะมาก
โอ้ย ดีใจค่ะ เป็นปีแรกที่ได้มาทำบุญกับแฟนคลับ แล้วก็ได้มา เลี้ยงที่นี่ เพราะว่าก็เป็นความฝันที่อยากมาหาน้องๆเหมือนกัน
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือโอกาสว่า <coughs> ได้มาจริงๆด้วย
ค่ะ
จ้ะ
ของขวัญชิ้นพิเศษปีนี้ได้จากใครยังไงบ้างคะ
ก็ชิ้นพิเศษก็น่าจะเป็น กำลังใจจากทุกคนนี่แหละใช่เพราะว่าเกิดมาทั้งชีวิตหนึ่งไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับ
แฟนคลับ อ๋อ
ขนาดนี้ เอ้ยจริงๆจริง ๆ แล้วก็
แม่นบอก
แมน
อ๋อ
แล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากที่มาให้กำลังใจกัน แล้วก็
อืม
มีเซอร์ไพรส์มาให้เรื่อยๆค่ะ มีมาร่วมทำบุญในวันนี้ก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มโหฬารของอายุ 19 ปี นิสาชนศิริสงฆ์
อ๋อสาวอีสานบ้านเฮา
แม่นละค่ะ
ได้ละค่ะคุณพ่อคุณแม่มาโหลดมา
มากันหมดสุผู้สุคนเหลือแต่น้องชายน้องชายบ่มา
ค่ะ
ไปแลน
แล่นหยังคะ
มาราธอน
บ่
แมน
เฮ็ด
บ่สนพีสาวเลย ไปแลนอย่างเดียว
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะให้พรจังใส่บ้าง
ก็ขอให้เป็นเด็กดีอย่างนี้
ค่ะ
ตลอดไปเหมือนชมตัวเองไหมคะ
ไม่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ก็เด็กดีอยู่สิล่ะ
ก็ให้เป็นเด็กดีตลอดไปตั้งใจทำมาหากินตั้งใจทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าจะเริ่มเรียนก็ให้ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่
เนาะเข้ามหาลัยบอก
จ้า ใช่ค่ะ ปกติตอนนี้ต้องปีหนึ่งแล้ว
อ่า
แต่ว่า drop ไว้ก่อนเพราะเข้าบ้าน AF
เนาะ
ใช่ก็เลยเริ่มเรียนปีหน้าค่ะ
ค่ะแต่แก๊งคู่จิ้นแอบฝากมาถามว่าไบรท์ไม่มาเหรอคะ
จ้ะ อ๋อวันนี้ไบรท์ก็ติดธุระค่ะใช่ก็
ค่ะอืม
ส่งกำลังใจมา
แต่ say hello อะไรเรียบร้อยแล้ว
ก็ทางไลน์ค่ะ คุยไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ไลน์ที่แปลว่าขีดขีดบอกค่ะ
ขีดขีดคือ
เป็นมุกที่ล่ะขีดขีดขีด
โบแมนจ้ะโอ้ย
แล้วของขวัญล่ะคะไบร์ทให้เลย
ของขวัญก็มีการ์ดค่ะ การ์ด
ค่ะ
ทำมือ
เออ
นั่นแหละตามแบบที่เพื่อนให้
ไม่ได้ทำแขนเนาะ
ไม่ค่ะเฮ้ย
มุกไปเออ
<laughs> ทำมือใช่แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆมาให้
ค่ะ มีหวานหวานบ้างไหมคะ
โอ้ก็เพื่อนกันแหละก็ตามภาษาเพื่อนที่แบบให้ของขวัญให้ไป birthday เพื่อน มีความสุขมากๆอะไรอย่างงี้จ้า
ค่ะแก๊งคู่จิ้นเราว่าไงบ้างคะ
ก็
ยังเชียร์อยู่ไหมไบร์ทเนส
<laughs> มากันหนาแน่นเหมือนเดิมค่ะใช่ก็มีที่ไหนก็ไปทุกที่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ บ้านบ้านรังนกบ้านเดี่ยวเนสหรือแก๊งต่างๆ ย่อยๆออกไปอย่างนี้ก็มาตลอด
นี่ว่าเสร็จจากการนี้นะคะสงสัยจะมี
ใช่
MV มาให้ดูแน่นอนเลยอ่ะ
ให้ร้องไห้แล้วรู้ไหมคะว่าทุก MV ที่ทำมาให้เนทนั่งดู ทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็แบบนั่งร้องไห้จริงเพราะแบบตั้งแต่รูปตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้เขาขุดมาจากไหน
เนาะ
ใจก็นั่งดูแล้วก็ร้องไห้ไป
ค่ะแอบเสียน้ำตาไปเบาๆนิดนึง
ถูกต้อง ใช่แต่ก็น้ำตาแห่งความสุข
เนาะ
ปลื้มปริ่ม
ค่ะท้ายสุดแล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะจากงานวันนี้
ใช่ โอเคค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับทุกคนเลยละกันที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเนสในวันนี้ แล้วก็ไม่มีการมาเลี้ยงฉลองในวันนี้เหมือนกันเพราะปกติก็จะกินเลี้ยงกับคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมาก แล้วก็เป็นของขวัญที่พิเศษมากที่ได้มาเจอทุกคนนะคะผม ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเนาะเขาไม่ให้พูดเสียง
ไม่เป็นไร โอเค
อ๋อ
<laughs> ลืมโอเคค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะก็ ฝากถึงแฟนคลับไหมคะบางคนมาไม่ได้แต่ฝากความคิดถึง Happy Birthday มาด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่มาไม่ได้ในวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ สามารถตามได้งานต่างๆที่อย่างเช่นมินิคอนเสิร์ตเนี้ยก็สามารถมาดูได้แล้วก็ บุญในวันนี้ เอาบุญไปฝากทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่รักเนทและคนที่เนทรักขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะผมขอบคุณค่ะ รัก
ขอ insert นะครับ ขอ insert นะครับ โอเค ไบเนสเดี๋ยวรองานหน้านะจ๊ะ งานนี้เดี๋ยวเราจะมอบของที่มอบเงินบริจาคทั้งหมดให้กับบ้านต่อนะจ๊ะ